สกร.ขอนแก่น เสียงแคนดอกคูณ เพิ่มพูนการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัล สรุปข่าวประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น นำโดย ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายวันชัย ครามสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัด ร่วมให้การต้อนรับ ดร.สุภชัย จันทร์ปุ่ม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.สัมมนาการ บุญเรือง รองศึกษาธิการภาค 13 ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาค 12 และนายวัชระ อัญโยธา ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้ติดตามในการลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย การตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมเยี่ยมชมบูธนิทรรศการการเรียนรู้ตลอดชีวิต และให้กำลังใจแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายวันชัย ครามสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น กับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นายวันชัย ครามสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัดเข้าร่วม ณ ศูนย์อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพท่าวังมน บ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพร และพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมีนายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 นายวันชัย ครามสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครั้งที่ 2/2568 โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการประชุม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น